ที่รักพลังวิเศษ
ของฉันก็คือเธอนะ ทุกทุกครั้งที่ฉัน
ลืมตา ได้เจอหน้าเธอ มันโคตรมีความหมาย เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอ
ก็คือหัวใจ กับความรักที่มีให้กัน
ในวันที่เธอ
เจอปัญหาท้าโถมเข้ามาจนท้อใจ เธอคือคนที่ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรง นี้เธอ
ขอหน่อยได้ไหมคะ
เป็น พลัง
เก่งมากเลยนะคะ
โอ้ยสรุปแล้วโดนเบียดค่ะ
พี่พี่ๆในไลน์เยอะมากเลยนะ พี่พี่ๆในไลน์เยอะมากเลย อ่ะสวัสดีพี่พี่ๆในไลน์หน่อย
ต้องไปด้วยกันมันจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมกับพี่พี เอฟ ซี ได้ไหมคะ ขอถ่ายรูปรวมกับพี่พี เอฟ ซี หน่อยได้ไหม
อะไร
พี่พี่หน่อยสวัสดีพี่พี่หน่อย
อะไรน้อง
อ่าพี่นุ๊ก
แบกทางเลยครับแบกทางให้ดูเลยนะครับพี่แบกทางให้ดูเลยนะครับ
กลับขอนแก่นแล้วนะ
พี่พี่ไปในไลน์เยอะมากเลยค่ะ
กลับเร็วจังทำไมไม่ไปงานคืนนี้ก่อนแล้วกลับพร้อมกัน
ใช่
อยากอยู่ต่อวันหยุดหมดแล้ว
นุกครับ นุกครับ นุก อะไรนุก แกล้ง